สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with Fafa เทพในวันนี้ก็คือเทพีดิมิเทอร์ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ สายปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นี่ห้ามลืมบูชาเด็ดขาดเลยนะ เรื่องราวของเทพีคนงาม เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์จะเป็นอย่างไร อยากรู้ ไปฟังกันเลยจ้ะ เทพีดิมิเทอร์เป็นชื่อทางกรีก ส่วนในทางโรมันพระนางมีนามว่าเทพีซีรีส เป็นเทพีแห่งการเก็บเกี่ยว เกษตรกรรม พืชผล และความอุดมสมบูรณ์ นางเป็นเทพีวัยกลางคนที่ยังสวยอยู่ จะสวมมงกุฎข้าวสาลี ในมือจะถือพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ หรือในบางกรณีก็จะถือเป็นเคียวเกี่ยวข้าวสีทอง เดินไปเดินมา นางเนี่ยเป็นลูกของโครนอส ผู้นำยักษ์ไททันรุ่นแรกกับพระนางเรียหรือพระนางเรอา ก็คือเป็นพี่น้องกับซูส และก็พวกเฮราอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าซูสกับเฮรามันเป็นแบบ พี่น้องท้องชนกันไง แต่จริงๆมันก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอซูสได้เฮรามาเป็นเมียก็ยังไปตามป้อลอตามจีบดิมิเทอร์อยู่ตลอดเวลา ก็คือคนมันไม่รู้จักพอ แต่ดิมิเทอร์ไม่เอา เพราะว่ากูก็ไม่ได้รีบร้อนอยากมีผัวขนาดนั้น นางก็เลยแปลงกายเป็นงูเลื้อยหนีไป แต่ก็ลืมไปว่าซูสแม่งก็แปลงกายได้เหมือนกัน ซูสมันก็เลยแปลงกายเป็นงูเลื้อยตามไปป้อต่อ ป้อไปป้อมาดิมิเทอร์ก็ท้องคลอดออกมาเป็นเทพีเปอร์ซิโฟเน่ ซึ่งต่อมาเปอร์ซิโฟเน่ก็ถูกเฮดีสเจ้าแห่งยมโลกลักพาตัวไป เพราะว่ากูก็อยากป้ออีนี่เหมือนกัน หย่ำชามากอีดอกอ่ะแล้วทีนี้พอลูกสาวโดนลักพาตัวไปยมโลก ดิมิเทอร์มันก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจไม่ทำการทำงาน มันก็ทำให้พืชผลบนโลกเนี่ยแห้งเหี่ยวเฉาไม่เจริญเติบโต มันก็กระทบทุกคนบนโลก ดิมิเทอร์ก็เลยแปลงกายเป็นหญิงชราออกตามหาลูกสาว เดินไปเดินมาก็ไปถึงเมืองอิลูซีส และนางก็ได้พบกับลูกชายของเจ้าเมือง ซึ่งนางตกหลุมรักรักแบบเอ็นดูอ่ะก็เลยอยากจะทำพิธีชุบตัวเด็กให้เด็กเป็นอมตะ โดยพิธีเนี้ยมันก็คือการเอาเด็กไปชุบไฟเพื่อให้ไฟเผาผลาญธาตุมฤตยูทิ้งไปให้หมดเพื่อเข้าสู่ความเป็นอมตะ และพิธีนี้ก็ห้ามใครเข้ารบกวนเด็ดขาด แต่ทีเนี้ยอยู่ดีๆจะเอาลูกคนอื่นไปชุบตัวกับไฟอะราชินีก็เลยเกิดเอ๊ะขึ้นมา เลยแอบไปส่องดู แล้วพอแอบไปส่องดูพิธีมันก็ล่มเพราะว่ามันมีคนมาขัดจังหวะ ดิมิเทอร์ก็เลยเสียใจแปลงกายกลับเป็นเทพแล้วก็หนีไป พอดิมิเทอร์มันเอาแต่ออกตามหาลูกสาวมันก็ไม่ยอมทำงานใช่ไหมพืชพันธุ์มันก็ไม่เจริญเติบโต ซูสมันก็เลยไปคุยกับเฮดีสว่าแบบมึงมึงกูว่าเรื่องราวมันบานปลายแล้วนะ มึงให้ลูกไปอยู่กับแม่สักสามเดือนแล้วที่เหลือก็ลงมาอยู่กับมึงได้ไหมคือพืชมันไม่โตมันไม่มีอะไรจะแดกแล้วมึง เฮดีสมันก็ยอมรับข้อเสนอนั้นก็เลยส่งตัวเพอร์ซิโฟเน่ขึ้นมาอยู่กับเทพีดิมิเทอร์ตั้งแต่ช่วงมีนาคมถึงมิถุนายน ซึ่งพอลูกสาวกลับมาอยู่ในทุกๆปีเนี่ยดิมิเทอร์ก็ดีใจออกไปร่ายรำปลุกชีวิตชีวาทำให้พืชพันธุ์เนี่ยเจริญเติบโต และนั่นก็เป็นที่มาของฤดูกาลใบไม้ผลิส่วนโพซิฟเน่เองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพีแห่งฤดูใบไม้ผลิไปโดยปริยาย พอได้ลูกคืนมาดิมิเทอร์ก็เดินทางกลับไปที่เมืองอิรูซิสอีกครั้งเพื่อขอโทษที่เอาลูกเขาไปชุบไฟอะเนาะ นางก็เลยสอนการเกษตรกรรมให้กับเจ้าชายน้อยคนนั้น แล้วก็ถือว่าเขาเป็นมนุษย์คนแรกที่รู้จักการทำไร่ข้าวโพดและเกษตรกรรมต่างๆนั่นเอง ต่อมาเทพีดิมิเทอร์ที่แบบกูก็อยู่ของกูดีๆ แต่ด้วยความสวยอะก็เลยทำให้เทพโพไซดอนตกหลุมรักแล้วก็อยากจะปู้ยี่ปู้ยำนางบ้าง นางก็แบบโอ้ยรำคาญ ก็เลยแปลงกายเป็นม้าสีขาว แล้วก็ควบหนีไปพร้อมกับฝูงม้าแถวๆนั้น ซึ่งก็ลืมไปอีกว่าฝูงม้าพวกนั้นนะโพไซดอนเป็นคนเสกขึ้นมา โอ้โพไซดอนก็เลยสั่งให้ม้าเหล่านั้นหยุดวิ่งแล้วก็ล้อมดิมิเทอร์เอาไว้และแน่นอนนางตกเป็นของโพไซดอนในที่สุด และต่อมานางก็ท้อง เพราะว่าพวกเทพเนี่ยไม่รู้จักวิชาเพศศึกษา การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญอีดอก ดิมิเทอร์คลอดลูกออกมาหนึ่งคนกับหนึ่งตัว คนแรกคือเทพีเดสพอนซึ่งมีหน้าที่เฝ้าดูแลวิหารของแม่ เราก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องนางเท่าไหร่เพราะว่าหน้าที่ของนางมีอย่างเดียวคือเฝ้าวิหารแม่ คือให้กำเนิดออกมาเป็นยาม ส่วนอีกตัวก็คือม้าเอไรออน ซึ่งม้าเอไรออนเนี่ยในอนาคตก็จะเป็นคนที่ช่วยเหล่าฮีโร่ต่างๆในการทำภารกิจมากมาย และที่นี้พอโดนกระทำชำเราตั้งสองรอบอะดิมิเทอร์มันก็เลยแบบอีดอกกูไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยปฏิญาณกับตัวเองว่าต่อไปนี้กูจะไม่ตกเป็นทาสของเทพคนไหนอีก นางก็เลยออกเดินทางกล่าวว่าจะหนีพวกเทพๆเนี่ยแหละ จนไปเจอกับเจ้าชายไอซัน ซึ่งเจ้าชายไอซันเนี่ยมีนิสัยที่อบอ้อมอารี แล้วก็มักจะช่วยเหลือเหล่าเกษตรกรอยู่เสมอ เอ้า ก็โดนใจสิ ดิมิเทอร์ก็เลยแปลงกายเป็นสาวน้อยน่ารักทำทีเข้าไปชวนเจ้าชายคุย และพอสองคนมันมีความสนใจในเรื่องเดียวกันมันก็ถูกคอ ถูกคอจนได้สมสู่กัน สบายเลยอีดอก แต่แล้วเทพซุสที่นั่งแกว่งตีนอยู่บนโอลิมปัสก็มองลงมาเห็นเข้าก็เลยเกิดอาการหึงหวงดิมิเทอร์ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคือมึงไม่มีสิทธิ์ แต่ด้วยความเอาแต่ใจของเหล่าทวยเทพอะซุสมันเลยส่งสายฟ้าฟาดฟาดเปรี้ยงลงมาที่เจ้าชายไอซันทำให้เขาระเบิดตุ้มกลายเป็นผุยผงแล้วก็หายไป ดิมิเทอร์ที่นั่งอึ้งอยู่ก็โกรธจัดแล้วก็สาปส่งซุสว่าต่อไปนี้กูจะไม่ขอเผาผีมึงอีก แต่ก็น่าเสียดายที่นางไม่สามารถแก้แค้นอะไรซุสได้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วด้วยพลังอะนางอ่อนกว่าซุสมาก มันก็เป็นเรื่องเศร้าอีกเรื่องที่เกิดจากการกระทำของเทพเพศผู้นะ แต่พอมาคิดๆดูแล้วว่าการที่ดิมิเทอร์เกลียดชังซุสเนี่ยมันก็สามารถตีความได้ว่าการเกษตรกรรมเนี่ยมันไม่ถูกกับพายุฝนฟ้าคะนองอยู่แล้วใช่ไหม คือฝนตกอะดีก็ชอบ แต่ถ้ามาในรูปแบบของพายุฝนฟ้าคะนอง มีสายฟ้าฟาดเงี้ยพืชผลตายห่าหมดอีดอก มันก็เลยเป็นเชิงอุปมาอุปไมยของผู้แต่งนั่นเอง จบ และนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของเทพีดิมิเทอร์หรือเทพีซีรีส เทพีแห่งเกษตรกรรม การเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์และความอุดมสมบูรณ์ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างก็ได้ หรือมีเรื่องที่อยากให้ทำใน episode หน้าก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกัน ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตด้วยนะคะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะให้เป็นลุคของแบบนางพรายต้นไม้สีน้ำตาลเขียวๆอะไรเงี้ยแต่กูออกมาเหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไปเลย แล้วมาเจอกันใหม่ episode หน้านะคะสำหรับวันนี้ bye เดี๋ยวส่งเอกสารให้พี่ด้วยนะ